ไปเป็นคำศัพท์คำที่สิบ
Hello everybody, welcome to I Learn English. If you love learning English, I recommend you subscribe to me now. I will make video clips about English for you.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Learn English ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเดินรอบบ้านกันค่ะ เพื่อดูคำศัพท์หมวดคำนามกันนะคะ ว่าในบ้านเราจะมีคำศัพท์ที่เป็นคำนามอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะคำนามอย่างแรก อันนี้ telephone หรือว่า cell phone เรียกได้ทั้งสองแบบนะคะ ก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์คำที่สองกันค่ะ นี่เลยค่ะ ตู้เย็นนะคะ หรือว่า refrigerator นี่ค่ะ refrigerator ตู้เย็นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูคำที่สามกันค่ะ คำที่สามค่ะ เป็นอันนี้ค่ะ microwave ค่ะ microwave ต่อไปเป็นคำที่สี่ค่ะ นี่ค่ะ oven air fryer ค่ะ ต่อไปเราจะไปดูคำที่ห้ากันค่ะ ถึงคำที่ห้ากันแล้วค่ะ คำที่ห้าก็คือนี่ค่ะ television television ที วี นะคะ television ค่ะ ที วี ค่ะ ต่อไปเราไปดูคำที่หกกันค่ะ คำที่หกนะคะ ขอเลือกเป็นอันนี้ค่ะ door ค่ะ door ประตูค่ะ door ประตูนะคะ door คำที่หก ต่อไปไปดูคำที่เจ็ดกันค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ คำที่เจ็ดค่ะ แฟนค่ะ ต่อไปเรามาดูคำที่แปดกันนะคะ คำที่แปดนี่เลยค่ะ chair ค่ะ chair นะคะ หรือว่าเก้าอี้นั่นเอง ต่อไปเรามาดูคำที่เก้ากันค่ะ นี่ค่ะ table table โต๊ะค่ะ ต่อไปเรามาดูคำที่สิบกันแล้วค่ะ สิบ ต่อไปเป็นคำที่สิบนะคะ คำที่สิบก็คือนี่ค่ะ bottle bottle ขวดค่ะ ไปเรามาดูคำที่สิบเอ็ดกันค่ะ สิบเอ็ดแล้วนะคะ สิบเอ็ดแล้ว ลักกี้ dog ค่ะ dog คำที่สิบเอ็ด dog สุนัขนะคะ dog ต่อไปเป็นคำศัพท์คำที่สิบสองแล้วนะคะ คำที่สิบสองก็คือขออนุญาตนะคะ bin bin ถังขยะค่ะ ต่อไปเป็นคำที่สิบสามกันแล้วนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะข้างหลังค่ะ shoe cabinet shoes cabinet ตู้ใส่รองเท้านะคะ ต่อไปเป็นคำที่สิบสี่ค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าต่างค่ะ window window หน้าต่างนะคะ ต่อไปเราไปดูคำที่สิบห้ากันค่ะ ต่อไปเป็นคำศัพท์คำที่สิบห้านะคะ นี่เลยค่ะ ผ้าม่าน curtain curtain ผ้าม่านนะคะ ต่อไปเป็นคำศัพท์คำที่สิบ ต่อไปเป็นคำศัพท์คำที่สิบหกค่ะ shoe ขออนุญาตนะคะ shoe รองเท้าค่ะ shoe ต่อไปเป็นคำศัพท์คำที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ key key กุญแจค่ะ key ค่ะ key กุญแจนะคะ ต่อไปเป็นคำที่สิบแปดกันแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ rice cooker rice cooker หม้อหุงข้าวค่ะ ต่อไปเราไปดูคำที่สิบเก้ากันนะคะ เรากำลังจะไปดู air purifier เป็นคำที่สิบเก้าแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ air purifier air purifier เครื่องฟอกอากาศค่ะ air purifier ต่อไปเป็นคำที่ยี่สิบนะคะ ขออนุญาตนะคะ พอดีว่าเครื่องซักผ้ามันอยู่นอกบ้านอ่ะ ก็เลยขอเป็นรูปแทนนะคะ เครื่องซักผ้านะคะ washing machine washing machine ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำนามสิ่งของภายในบ้านนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ คำค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ จะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับคำศัพท์มาให้ดูเรื่อยๆนะคะ เอ่อ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ